สวัสดีค่ะ
วันนี้ฉันจะให้เธอมาแข่งกินขาวดำกันระหว่างเธอ แล้วก็เธอ ใครแพ้มีบทลงโทษสุดโหดด้วยนะ
พร้อมมากพร้อมเวอร์พร้อมเวอร์
จัดมาเลย
อ่ะเมนูแรก อ้าว
ฉันชอบไข่ดาวสีขาว
พร้อมหรือยังพร้อมอ่ะเริ่ม โอ้ แจ็คกี้เร็วๆสิ โอ้ โห
มันทำมันเยอะกว่า
มันเท่ากันนั่นแหละแจ็คกี้ โอ้โหโอ้ยโอ้ แจ็คกี้ Chickypie ชนะแล้ว
ฉันยังกินไม่ถึงครึ่งเลยนะฉันหิวหรือเปล่า
โอเครอบนี้ชิคกี้พายชนะนะคะรอบต่อไปเลยค่ะ เม
นูนี้อะไร
เมนูที่สองค่ะ
อุ้ย
นี่ค่ะ
เฟรนช์ฟราย
ทานให้อร่อยนะคะ
ดูสิ
อุ้ย ส่วนของฉันอะซอสมาโย
พร้อมแล้วไป โอ้ยเร็วๆสิแจ็คกี้รอบที่แล้วเธอก็แพ้นะ โอ้ เร็วๆแจ็คกี้ Chickypie จะหมดแล้วนะ แจ็คกี้ชนะแล้วค่ะ โอ้แต่ของชิคกี้พายก็เกือบแล้วนะเนี่ยเธอช้าไปแค่วินาทีเดียวเอง
ผมเลยจะสะใจแบบนี้นะ
เธอสองคนพูดอะไรกันอ่ะ โอเคเมนูที่3เลยค่ะ
แล้วฉันจะกินยังไงอะ
นี่ยากมากเลย
อ่ะชิคกี้พายฉันลืมเอาอุปกรณ์ให้เธออ่ะ สู้ๆนะ โห
วายตายแล้วเธอเนี่ยก็เป็นชาวเกาะอยู่นะ
ฉันจะลาออกจากการเป็นยูทูบเบอร์ไปขายมะพร้าวแล้วนะ
ได้ไหมชิคกี้พาย
ฉันจะได้กี่ลูกเฮ้ยแจ็คกี้ก็ชนะฉันสิ
ฉันจะชนะเลยล่ะเธอมันกินยากมากเลยอ่ะ
โหเร็วๆสิแจ็คกี้
ทุกคนเราอาจจะชนะแจ็คกี้ก็ได้ชิคกี้พายได้แล้ว ไม่มีหรอก
โอ้ยอย่างนั้นแหละ Chickypie เธอก็แกะให้มันใหญ่ๆกว่านี้สิ โอ้แจ็คกี้
แจ็คกี้
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
แจ็คกี้เร็วๆสิคะ
โอ้ย
นี่ค่ะเธอแกะเร็วจังเลยอ่ะ
โอ้ย Chickypie จะหมดแล้วนะแจ็คกี้เร็วๆ
มันเหมาะกับคนท้องมากเลยนะ อันนี้เธอก็เร่าร้อนอ่ะเธอก็กินให้หมดเลยแจ็คกี้
เธอไม่เห็นฉันเลยเหรอฉัน
เธอนี่เลอดังมากเลยนะ โอ้ย Chickypie จะหมดแล้ว Chickypie เร็วๆเร็ว หยุดเลยแจ็คกี้ Chickypie ชนะแล้วค่ะโห ตบมือให้ Chickypie หน่อยค่ะ
เย้ สีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องดื่มด้วยน้ำมะพร้าว
โอเคค่ะ
กลิ่นนี้ไม่ธรรมดา โอ้โห ไม่ธรรมดา
นี่ค่ะ
โอ้ยอันนี้ของฉัน
โอ๊ยขอโทษค่ะ อ่ะปิ้งไปแล้วค่ะ จัดไปค่ะคุณแจ๊กกี้ค่ะเร็วๆค่ะ
น้องทำไมผมจะมาเผ็ดจังเลย ทำไมเขาจะมาเผ็ดอ่ะ
อ๋อไม่รู้ค่ะเมื่อกี้2-0นะคะ2 หรือ 3อ่ะฉันลืมอ่ะ
นี่มาทำกันยังไงเนี่ย
เร็วๆขบวนเล่นอยู่นั่นแหละดูสิ Chickypie จะหมดแล้วเนี่ย
อ้าวเผ็ด
มันจะเผ็ดอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กินค่ะ ติงติงติงหมดเวลาค่ะคุณแจ็คกี้ค่ะ Chickypie ชนะค่ะ ไหวไหมคะคุณแจ็คกี้
ของฉันมันเผ็ดอ่ะฮ่า
รับนะคะ ขาวค่ะ
ไม่ใช่ทำไมไม่เป็นกระหล่ำขาวกับกระหล่ำดำอ่ะ
อ๋อฉันต้องเป็นหอมหัวขาวว่ะ คือฉันหาที่มันดำแล้วแบบมันไม่มีอ่ะฉันก็เลยเอาเป็นม่วงก็ได้เนาะแจ็คกี้เนาะพร้อมหรือยังคะ
ขาว
ติงติงติงไปเลยค่ะ กินให้หมดนะคะ สู้ๆนะคะแจ็คกี้
มันอะ หอมอ่ะ
แจ็คกี้ มันขึ้นลูกกระตาฉันอะ
โอ้โห
แล้วเผ็ดมากอะ
ต้องกินให้หมดเลยนะ
รอบนี้อะ
กินไปเรื่อยๆเลย
แจ็คกี้ จะไม่ไหวอ่ะรอบเดียวจะไม่ไหว อ่ะรอบเดียว
กินไปเรื่อยๆเลย กินไปเรื่อยๆเลย
อ้าฉันยอมอ่ะ
โอเค ถ้างั้นรอบนี้เสมอนะคะเพราะว่าไม่มีใครกินหมดเลยค่ะ
หรือฉันอะยอมแจ็คกี้อะจะกินให้หมดก็ได้นะเธอจะได้คะแนนอะ ไม่ไหวใช่ไหมแอกนะโอเค
โอเค งั้นเสมอค่ะ
แล้วมันขึ้นตา ของฉันเป็นสีขาว
ของฉันก็เป็นสีดำงั้นน่ะช็อกโกแลตอะเธอก็ไม่ต้องกินฉันจะกินเอง
โอ้โห
งั้นเธอก็กินไปแล้วกันนะ
โอเค
อืม อืม
แบบว่ามันเกิงอ่ะ
โอ้ โห น้ำแข็งมันขึ้นข้างในอ่ะ
โอเคค่ะหมดเวลาแล้ว อ๋อของแจ็คกี้หมดก่อนแจ็คกี้ชนะค่ะ <laughs> งั้นรับต่อไปเลยนะคะ
แจ็คกี้หมดก่อนเหรอ
สุดยอดเหรอจ๊ะแม่สาวบริสุทธิ์
โห
อ่ะพร้อมหรือยังคะ
ฉันเริ่มอิ่มแล้
โอ้
ว
ฉันไม่ไหวแล้วเนี่ยอันนี้
อย่าเพิ่งอิ่มค่ะจะยอมแพ้ไหมคะ
อะไรอ่ะ ฮะ สารส้มใช่ไหม
อะไรอ่ะ
มันมะม่วง
ไม่มะม่วง ไม่มะม่วงตรงไหนเนี่ย
พริกไทย หอมจะตายแจ็คกี้
ใครจะกินอ่ะกินไหม
และ ทุกคน
ไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงนะ อันนี้สารส้ม
โอ้โห
มันคืออะไรอ่ะ
ลองกินดูสิมันหวานนะ
สารส้มที่ไหนหวาน
ไม่เชื่อก็ลองกินสิ
เฮ้ยหัวน้ำตาล
ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรอ่ะ
น้ำตาลกรวดน้ำตาล
กรวดน้ำตาล
อันเนี้ยลอง
แต่อันเนี้ยฉันไม่ชิมเต็มที่นะแจ็คกี้โอ้ยมีใครจริงเชิญค่ะ
เรา
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
เผ็ดไหม แต่ของฉันอะหวานหวานเดี๋ยวดูสิทั้งปีอะฉันก็คงกินไม่หมดอะ โอ๊ยเหนื่อยแล้วว่ะอันนี้ฉันไม่ยอมอ่ะ
เร็วๆสิจะหมดเวลาแล้วนะเหลืออีกแค่5 วินาทีเอง5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ ไหนดูสิ ถ้าอย่างนั้น รอบนี้ก็เสมอกันนะคะเพราะไม่มีใครหมดค่ะ
เย้ ชิคกี้เธอเอามากินก็ได้นะ
รอบนี้รอบสุดท้ายนะคะรอบตัดสินค่ะอย่าลืมนะคะใครแพ้ต้องโดนทำโทษค่ะ
ขาวชนะ
ดำสิขาวชนะได้ยังไง
โอ๊ยไม่ต้องเถียงกันใครจะชนะ ไม่รู้อ่ะเอามาพร้อมเชิญค่ะ เร็วๆสิคะช็อกโกแลตอร่อยจะตายรีบๆกินสิแจ็คกี้
อร่อยแล้ว
หัวเราะฉันเหรอ หัวเราะด้วย เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ โอ้ย Chickypie จะหมดแล้วนะแจ็คกี้ เฮ้ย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  เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะโอ้ยเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะใครชนะยกมือขึ้นค่ะโอ้ย Chickypie ชนะค่ะ เอาน้ำปากให้หมดนะคะ Chickypie ค่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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 อย่าลืมนะคะรอบนี้ ใครรอบสุดท้ายแล้วใครแพ้ต้องโดนทำโทษค่ะ โอ้โห โอเค Chickypie ช ค่ะ
เย้
แจ็คกี้
แจ็คกี้เธอโดนลงโทษ
ทำโทษเธอโดนทำโทษ
เธอโดนลงโทษงั้นอ่ะทุกคนให้คาเมล่าพาแจ็คกี้ไปลงโทษเลยเย้
เย้
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วสีขาวอ่ะ
ไปเลยค่ะ
ย่อมชนะสีดำ ไม่พูดเหรอคะ พูดไม่ได้เหรอคะ
งั้นอ่ะเธอไปเลย
วิแจ็คกี้เป็นไงล่ะในเมื่อสีดำมันแพ้ใช่ไหม
ฉันยังไม่พร้อมฉันยังไม่
ไม่ต้องรอ ทำไมเธอสวยเลิศแบบนี้ล่ะเป็นไงล่ะสีขาวกลบสีดำ
ชิคกี้พายฉันน่ะจะแก้แค้นคืน ฉันจะแก้แค้นคืน
สงสัยไม่ต้องแก้แค้นหรอกเอานี้ไปด้วยเธอไปล้างเลยนะชิคกี้
เฮ้ยจำไว้เถอะ